สี่แยกส้มป่อยยามแลงครับ วันพุธครับมื้อนี้ ฝนตกนะครับ ส้มป่อยมีเซเว่นนะครับซ้ายมือทางเข้าอบต.สำโรงเลยครับ บรรยากาศเส้นทางสองสองหกเนาะ อืม สี่แยกส้มป่อย กำลังมาเลยครับสิตกฮอดไสเบิ่ง ตอนนี้ก็คงจะพอกันแล้วเนาะแต่ว่ามา มาช้าก็ดีกว่าบ่มาเนาะ ฝนนะครับเนาะ สี่แยกส้มป่อย ฝนรินยามแลงเอาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะสี่แยกส้มป่อยซ้ายมือไปราศีสไลไปโอ้ยขออภัย ซ้ายมือไปอุทุมพรพิสัยไปห้วยทับทันนะครับ ไป เอ่อสำโรงทาบ ศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับเนาะเอาไล่ให้ไปเบิดเลยหัวมือไป เอ่อราศีสไลนะครับ ไป เอ่อ มหาชนะชัยนะครับข้ามเขื่อนแก้วยะโสนะครับ ไปได้นะครับเนาะตรงไปกับโพธิ์ศรีสุวรรณรัตนบุรีนะครับเนาะ รายงานสภาพอากาศนะครับมื้อนี้พี่น้อง ในเบิ่งบรรยากาศ ยามแลงไปด้วยกันนะครับแลงอยู่สี่แยกส้มป่อยน้อยนะครับนี่ ชื่อเต็มเพิ่น สี่แยกส้มป่อยน้อยนะครับไปน้ำเงินเนาะนะครับเส้นทางเส้นนี้มีเรื่องเล่ามากมายนะครับในเพจเขาไปเบิ่งได้เลยนะครับเนาะมีทั้งเรื่องเขียนที่ผมเขียนไว้นะครับตั้งแต่แม่ค้าขายโอเลี้ยงปิ้งไก่ขายถั่วต้มอยู่ศาลาลอยทางหน้าเฮานี่นะครับ นะครับกับรถ เอ่อรถบัสนะครับสมัยแต่ก่อนมาถาอยู่สี่แยกส้มป่อยไปโรงเรียนนะครับขึ้นหลังคานะครับมี ผมเห็นเอ่อเขียนเป็นสกู๊ปไว้อยู่นะครับเนาะ ในในเพจนะครับผมลองไปกดเบิ่งได้ครับสี่แยกส้มป่อยนี้เป็นศาลาเก่าสมัยแต่ก่อน นักเรียนสมัย เอ่อโรงเรียนแต่ก่อนบ่มีรถกลับบ้านได้รถมันสิเบิดประมาณเที่ยงได้รถโดยสารเลิกโรงเรียนค่ำๆก็บ่มีรถกลับบ้านได้ ย่างห้าหกกิโลนะครับคงสิมีประสบการณ์อยู่ดอกผมว่ารุ่นพุ่นแล้ว รุ่นเก่าๆนะครับสามสิบ สี่สิบปีสี่สิบปีขึ้นนะแต่มีประสบการณ์แบบนั้นนี่คือบ้านโนนแดงนะครับบ้านโนนแดงตอนนี้ก็เป็นสี่เลนเนาะ มีไฟถนนไปในเมืองนะครับ อืม รองรับการขายหญ้าตลาดนัดโคกระบือนะครับอยู่นี่เนาะมีหอรีสอร์ทนะครับเส้นนี้ ไฟโพธิ์ศรีสุวรรณก็จะเลื่อนเบิดได้ครับทางลาน นะครับหลายเอ่อ ยังก็ร้านค้าก็มาเปิดเนาะเป็นเป็นต้นโตใหญ่นะครับนี่ตกแห้งแล้วครับ ตรงนี้เอิ้นว่าบ้านโนนแดงนะครับเนาะตรงไปกับบ้านสวนฝ่ายบ้านขมิ้นบ้านหนองแมวบ้านโนนสายบ้านหนองแปนบ้านสายตะทอง ทางผ่านเนาะผมไล่ให้เป็นทางผ่านในระยะประมาณ ห้าหกโลนะครับเนาะ ต่อไปบ้านโศกหินนะครับเข้าบ้านโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับเนาะ เส้นทางเส้นนี้ระหว่างหมู่บ้านนะครับ นี่หมกเมฆ ฝนนะครับมื้อนี้ พาออกมา ส่งพ่อยหายขึ้นรถบ้านเนาะครับไปเคยขับรถผ่านย่ามมาบ้านนะครับ ก็ได้เห็นนะครับ อากาศบ้านเฮาช่วงนี้นะครับ ผมก็สิถ่ายดูแหน่ ช่วงนี้นะครับบ่แม่นว่าบ่มีหยังถ่ายแต่อยากส่งบรรยากาศ <laughs> เดินเดินทางไปหันมานี่ก็สิพยายามเก็บ เรื่องราวและบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นได้เบิ่งกันเนาะ นะครับ ในบรรยากาศเส้นทาง สองศูนย์เจ็ดหก ในวันนี้นะครับ เส้นนี้ฮอด เอ่อท่าตูมนะครับเนาะ ท่าตูมนะครับ จากส้มป่อยน้อยหมายเลขถนนนะครับ เส้นนี้ นะครับเอาสำหรับ การเดินทางมื้อนี้ที่ พื้นที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษบ้านเฮานะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ